ใครเขียนเนี่ยใครเขียน ใครเขียน กำแพงเพิ่งทาสีใหม่เนี่ยทำไมเขียนน่ะ อืม ใครเขียน ใครเขียนบอกมา คนไหนเขียน แล้วแล้วหนูขอโทษหรือยัง พูดดีๆ ขอโทษค่ะก่อนขอโทษค่ะก่อน แล้วจะทำอีกไหม จะทำอีกไหม บอกมาจะทำอีกไหมบอกมา ขอโทษ ขอโทษก่อน ไหว้สวยๆ แล้วจะทำอีกไหมจะทำอีกไหม ทำอีกไหม
No, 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 no.